เดี๋ยววนโชว์รอบสนามก่อนแล้วก็วนออกเลยนะครับ
ครับตัวที่กำลังเดินเข้ามานะครับ เข้ามาคือเจ้าฉลามชลนะครับ เจ้าฉลามชล เจ้าของคือตอหอมชื่นฟาร์มครับของเสียเติมชลบุรีนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะยักษ์ใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่ของชลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับแข้งขาใหญ่มาก ตัวนี้นะครับเป็นลูกของเจ้าสตางค์นะฮะเจ้าสตางค์ก็เป็นลูกชายของเงินอุทัยนะครับ ส่วนแม่ก็เป็นสายดาวซีพีนะครับ ก็พี่น้องเห็นความโดดเด่นเรื่องของขานะครับ ขาขาหน้าขาหลังเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเงินอุทัยเลยนะครับ ขาหน้าใหญ่แข็งแรงเล็บหนา เล็บน้อยกับเล็บใหญ่ชิด อันนี้คือความแข็งแรงของขานะครับ จุดเด่นของ เจ้าฉลามชลนะครับ ความยาวของลำตัวนะครับ ความยาวของลำตัวได้มาจากสายดาวซีพีนะครับ สายดาวซีพีจะมีความสูงความยาวลักษณะเช่นนี้นะครับ ลักษณะเด่นของฉลามชลก็จะมีทั้งความสูงความยาวของลำตัวกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับอันนี้คือเจ้าปลาวาฬเนาะเจ้าปลาวาฬก็เป็นลูกชายของฉลามชลนะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้แชมป์ได้ แกรนด์แชมป์บางสนามแล้ว นะครับ ก็ถ่ายทอดธรรมกรรมครับข้อสูงใหญ่ยาวลูกก็สูงใหญ่ยาวด้วยเหมือนกันนะครับ ความยาวของตัวนะครับได้จากข้อกล้ามเนื้อมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉลามชลจึงมีทั้งโครงสร้างที่ดีจากสายดาวซีพี แล้วมีกล้ามเนื้อและส่วนทรงที่ดีจากสายเงินไทยนะครับ นี่คือความลงตัวของ ฉลามชลนะครับ ขอบคุณฉลามชลและทีมงานตอหอมชื่นฟาร์มจากชลบุรีด้วยครับ สวัสดีครับ
ตัวต่อไปเลยครับ